สวัสดีครับ อันไหนที่เรายังไม่เล่นวะ ให้ไอ้นี่แล้วกัน ตัวผู้หญิง คาถาไหนยังไม่เคยใช้วะ ไม่อยากใช้คาถาที่มันอ่อนๆวะ ใช้คาถาอ่อนๆมันตีไม่เข้าอ่ะ นะครับ เพราะนั้นแล้วเราต้อง save safe zone ไว้ก่อน โอเค ค้อนก็ต้องเป็นค้อนเดิม เพราะมันมี skin <laughs> ต้องเอา skin ไว้ก่อน เอา skin ไว้ก่อน หน้ากากไม่ต้องใส่หรอก ซ่อนรูป เขาเรียกว่าซ่อนรูป เพราะฉันนะเพราะฉันนะชอบซ่อนรูป <coughs> เพราะฉันชอบซ่อนรูป เพราะฉันนะชอบรูป เพราะฉันนะโคใหญ่ อันที่ต้องเอาก็คือหมีแพนด้า แล้วก็หมาป่า พูดง่ายๆเอาแต่สัตว์ เอาแต่สัตว์นะผลมาก เอาสัตว์เน้นๆ <laughs> ไม่เอาคน เย็ด นี่แหละเหมาะ ไอ้ด่านนี่แหละเหมาะที่สุดแล้ว สำหรับการ ปล่อยสัตว์มาเพ่นพ่าน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองเลยอะไรไปด้วยเนี่ย เอาครับจังหวะนี้ หุบควายหุบขวา ไป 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 ไปจัดการมาดิ ยิง สวยไหมจ๊ะเบบี้บอยเอ๊ะ กระทิงเลดเยอะ เออ ลุงกระทืบมัน สั่งสอนให้มันรู้ไปจากมารยาท เอาเลย เอาเลย ไม่ต้องเกรงอุ๊ยเหี้ย เอา เอา ลุงมันกระทืบ ไม่ อ่ะ อ่ะ ไม่ปล่อยให้หนีอีกนะ เขาจะตามเจ้าไปทุกที่ โอ้ย เออ อันนี้อะไรวะเนี่ย เอาไอ้เหี้ยนั่นฆ่าอย่างง่ายเลย <laughs> เนี่ยแล้ว พลังงานไม่พอ มีแพนด้าเดี๋ยวเข้า เอามา ลุยเลย ใช้พลังงานเยอะไปหน่อย อย่านะ อย่าฆ่าเพื่อนกู อย่า ไม่ ต้องล้างแค้น จัดการมัน เออ เออ โอ้โห อ๋อกูอยู่ทีมสีแดงด้วย วัด มันโหดจังวะ ไอเวนี่ จงออกมาลูกสมุนของข้า จัดการมันเลย อุ๊ย มันชอบจะเล่นงานกู จัดการมัน เออ สวยเพื่อนรัก นั่นแหละเจ๋ง ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เอากูอยู่ทีมสีน้ำเงินนี่วะ <laughs> ดูยังไงเป็นทีมสีแดงวะ สายตาทั่ว ไม่ใช่สายตาเรียกว่าโง่ เรียกว่าโง่มากกว่านี้ จงเอาเชิญพิฆาตโลกัน สวย อะไรวะ เพื่อนอย่าเพิ่งตาย ข้ามาช่วยแล้ว เออ เออ กูรีบหนีดีกว่า แย่สิ เอ้า ทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะ เอ้ยทำไมทำไมมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวนะมันใช้สายธนู มันใช้ธนูเป็นพลัง เออ เออ มันใช้ธนูเป็นพลัง ลุยเลย เออ สวย เอาให้ตาย เย็ดเร่ ไปกันต่อเลย ยังไม่จบหน้าเศร้าหลิน นี่มันเพิ่งจะเริ่มต้น เศร้าหลิน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีด่านใหม่ไหม ห้านาที มันน้อยไปใช่ไหม มันมีแต่แบบนี้อ่ะนี่ด่านอะไรวะ มีลาดด้วย ไม่ด่านอะไรอ่ะ เอ้า ก็ด่านเก่านี่วะ เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยครับมาอีกสักหน่อย เอาเต็มแล้วอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ เต็มแล้วเล่นได้แค่ด่านนี้อ่ะ บ้าบอเฮ้ย โอ้ย อยู่ทีมสีน้ำเงินอีกแล้ว สีน้ำเงินนะ โอเค สีน้ำเงิน กูมองเป็นสีแดงเมื่อกี้เนี่ย <laughs> สีแดง ทำให้เธอหวั่นไหว ใจเกเร ในทรวงยุติธรรม อยู่ไหนอะ ยอดเยี่ยมมากเพื่อน ลุยเลย กระทิงเลดยิง เยี่ยมมากเพื่อนเอ๋ย <laughs> สัตว์ วันนี้ หมีลุมกระทืบ ไปไหนไปเดิน เราก็รู้จักกันนานอยู่นะไอ้ เออเอา มันพวกเดียวกันนี่หว่าไอ้แค่ อย่างน้อยกูก็ฆ่ามึงได้ หมีโคล่ามัด ถือว่าทำงานได้ดีนะจ๊ะคนดี คนดีของฉันนะ ออกมาหมี ต่อด้วยหมาป่าเบทเทิลวีฟ เลย เบทเทิลบูฟดิ วีฟเฮียอะไรเฮียอะไรล่ะ <coughs> เอาไปกินเดี๋ยว ไอ้นี่ยังสุด เอ้ยมาอย่า อุ้ยฮ่า ฮ่า เอาทำอะไรของมันวะบ้า ทำอะไรของมันวะ โอ้ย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 เฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ โห ให้ก็สู้ยังไงเนี่ยยัดแค่ ฟาดไม่ยั้งเลย มันโดนสตันพลังงานหมดน่ะ พลังงานหมดด้วยไอ้แค่ เฮ้ยทำไมตายกันง่ายจังเพื่อนใจเย็นดิ พากันตายไปแถวเลย กระทิงเลย ไม่โดนก็โดนอยู่ หืม นี่ ไปไหน ตีนี่ เติมพลังงาน สวยมากคารุไลบอย ซามูไรบอย เอาเลย อุ้ย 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 สวย เฮ้ย เหี้ยแล้ว เออ ออกมา ริวโฟน กระทิงเลดมรณะ เอ้ย โอ้ยเหี้ย เออ ไปไหน เออ สวย ไซโคนเออ โอ้ เออ เอาเรื่องเลยแท้ หมอนี่ โอ้ย สวยเพื่อน เจ๋ง <laughs> เรียกว่าเป็นตัวล่อสินะเนี่ย ไอ้ ออกมาหมา เมทัลบูฟ เหี้ยละ กูเป็นเป้านิ่งแล้ว ต้องสู้ระยะไกลแล้ว เอามันเอามันเลย เฮ้ยเหี้ยมันมาแล้ว หัว กระทิงเน็ตเยอะ เฮ้ย อุ้ย ออเลยเนี่ย ออกมาเป็นแค่บุ๊บ ฮ่า สัญชาตญาณจงตื่น <coughs> เอามัน ฮ่า เฮ้ยมันว่ะมันว่ะ มันว่ะมันว่ะ <laughs> เอ้ย เหี้ย เฮ้ยกูได้ที่สองด้วย โอ้เป็นงานว่ะทีมนี้ได้ใช้ได้เลยอ่ะ <laughs> เรานี่ดี มันดี ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ